รถผู้บริหารแต่อยากได้งานสปอร์ต เราทำได้ กับเจ้า MG MAXUS9 ตัวใหม่ล่าสุดครับ คันนี้เข้ามาปกป้องเต็มรูปแบบ เริ่มกันตั้งแต่การเคลือบเซรามิก ตัวนี้เลือกโปรแกรม Graphene High Gloss ที่มีการขัดปรับสภาพผิว เต็มระบบขัดปรับผิวส้ม Mirror Finish ให้รถเงาใสเป็นกระจกพร้อมนวัตกรรมน้ำยา Oleophobic Effect ต่อต้านมลภาวะได้เป็นอย่างดี ส่วนการปกป้องต่อมาครับ ปกป้องด้วยการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันทั้งภายนอกและภายในเลือกฟิล์มเกรดที่ดีที่สุดครับ ตัวฟิล์ม TPU Luxury Series ที่มาพร้อมนวัตกรรม Instant Healing รักษาริ้วรอยได้ด้วยตัวเองทันที โดยที่ไม่ต้องรอความร้อน เพิ่มความสปอร์ตครับ รถคันนี้เดิมๆเป็นสีขาวทั้งคัน คันนี้เพิ่มงานให้ก็คืองาน Wrap Two-Tone หลังคานะครับ เริ่มมาตั้งแต่เสาเอพิล่าไปนะครับ เป็นหลังคาดำเงานะครับ จนถึงตัวสปอยเลอร์หลัง และกระจกมองข้างครับ ให้เข้ารูปกับเจ้าตัว Two-Tone ความเงาที่คุณเลือกได้ ส่วนภายในจุดเสี่ยงหน้าจอ Piano Black ต่างๆ เรามีการติดฟิล์มกันรอยให้ตรงทุกชิ้นตามแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เครื่องหนังมีการเคลือบภายในแบบพรีเมียมต่อต้านมลภาวะจากคราบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดด BB หรือแม้แต่กางเกงยีน เพิ่มความเข้มของเจ้าตัวสีเครื่องหนังให้ดำเงาดุในแบบฉบับสปอร์ต ฟิล์มที่ปกป้องอีกหนึ่งจุดครับ นั่นก็คือตัวหลังคาซันรูฟจะติดฟิล์มที่สามารถสะท้อนความร้อนและกันริ้วรอยได้ นั่นก็คือฟิล์มท็อปการ์ดอันนี้ก็มีติดตั้งให้นะครับ ปกป้องครบเต็มทุกรูปแบบที่ Albatros แล้วพบกัน